ขอต้อนรับพี่น้องเข้าฟังคำพยานชีวิตนะครับผมเชื่อว่าคำพยานชีวิตเป็นข่าวดีเพราะว่าพระเจ้าทำการดีในด้านต่างๆให้แก่ลูกของพระองค์ในโลกนี้ข่าวดีด้านการรักษาโรคด้านการเงินด้านชีวิตความสัมพันธ์ครอบครัวการรับใช้โอ้ยอดเยี่ยมเราไม่อยากฟังข่าวร้ายข่าวดีนี้จะทำให้เราเกิดความเชื่อมากขึ้นหนังสือวิวรณ์บทที่12ข้อ10ถึง11บอกว่าและข้าพเจ้าได้ยินเสียงดังขึ้นในสวรรค์ว่าบัดนี้ความรอดและฤทธิเดชและราชอาณาจักรแห่งพระเจ้าของเรา อำนาจพระคริสต์ของพระองค์ได้มาถึงแล้วเพราะว่าผู้ที่ได้กล่าวโทษก็คือมารซาตานพวกพี่น้องของเราต่อพระพักตร์ของพระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นก็ได้ถูกผลักทิ้งลงไปแล้วเขาก็คือคริสเตียนเหล่านั้นชนะพญามารด้วยพระโลหิตของพระเมษโปดกและเพราะคำพยานของพวกเขาเองเพราะเขาไม่ได้เสียดายที่จะพลีชีพของตน อยากหนุนใจพี่น้องจริงๆนะครับว่าเราชนะงานของมารซาตานในชีวิตของเราและในบ้านของเราและในคริสตจักรของเราโดยการ แบ่งปันคำพยานว่าพระเจ้าแสนดีอย่างไรพระเจ้ามีพระคุณอย่างไรพระเจ้ามีฤทธิเดชอย่างไรพระเยซูทำอะไรให้แก่เราคำพยานเหล่านี้จะทำให้เราชนะงานของมารซาตานได้สำหรับผมเองผมฟังคำพยานมากมายจากคริสตจักรต่างๆยอมรับจริงๆนะครับตั้งแต่ฟังคำพยานเหล่านี้ความเชื่อผมสูงขึ้นเวลาผมเจอปัญหาผมรู้เลยถ้าพระเจ้าทำให้กับคนนั้นได้ตามพระสัญญาของพระองค์พระเจ้าก็ทำหลังสิ่งนั้นให้กับผมได้แก่ลูกแกะที่ผมดูแลได้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าอยากให้พี่น้องฟังคำพยานดีๆนะครับและฟังเยอะๆมากๆเพราะเป็นข่าวดีทำให้พี่น้องมีความเชื่อมากขึ้นและมีชัยชนะมากขึ้นด้วยขอบคุณนะครับเชิญฟังคำพยานได้ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อใหม่นะคะ อยู่อาริโซนาค่ะ เป็น คริสเตียนมาได้20 ปีแล้วค่ะ ก็แต่ว่ามาเจอโบสถ์ไฟนี้ได้ประมาณ6 ปี เป็นโบสถ์ของDesert เป็น Desert Revival ของโบสถ์ไฟของเครือข่ายของอาจารย์หมอวรุณค่ะ แล้วก็มีเพื่อนแนะนำมาก็มาจาก พี่หลายที่อยู่แคลิฟอร์เนียแนะนำมาให้รู้จัก โบสถ์ ของอาจารย์เมย์แล้วก็ มีพี่น้องทุกคนคนไทยอยู่ด้วยกันมากมายขอบคุณพระเจ้านะคะ ก็ดิฉันจะมาเล่าเรื่องของตัวเองที่ได้ ถูกไฟพระเจ้านั้นเผาผลาญชีวิต ที่เดิมๆที่ ก็เล่าคร่าวๆเลยฉันนะ เป็นทำงานที่คาสิโนนะคะ แต่เป็นคนทำงานแล้วก็ ในชีวิตก็ชอบเล่นสล็อตนะคะ แต่ว่าได้ถูกไฟพระเจ้าเผาผลาญตอนนี้มีความรู้สึกว่าพระเจ้าล้าง ชีวิตเดิมๆที่ชอบเล่นคิดว่าตัวเองเล่นแล้วสนุกพระเจ้าล้างสิ่งเหล่านี้ออกหมดค่ะ โดยการที่ ถูกวางมือจากอาจารย์หมอ ไปงานฟื้นฟูงานเวลาอาจารย์หมอมาที่อาริโซนาดิฉันก็จะมารับไฟ โดยการวางมือผ่านอาจารย์หมอ ล้างสิ่งไม่ดีในชีวิตของลูกก็คือลูก เป็นคนชอบเล่นสล็อตแต่ตอนนี้นะคะพระเจ้าได้เผาผลาญทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของลูกลูกไม่อยากที่จะกลับไปเล่นเหมือนเดิมลูกมีความรู้สึกว่ามีความชื่นชมยินดีที่พระเจ้านั้นล้าง เผาผลาญสิ่งที่ไม่ดีในตัวลูกนั้น ให้หมดขอบคุณอาจารย์หมอนะคะขอบคุณไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ลงมาล้างเผาผลาญชีวิตเดิมๆของลูกให้เกิดใหม่ในพระองค์เกิดใหม่ในพระเจ้าแล้วก็ลูก มีความรัก มากขึ้นและสรรเสริญพระองค์ลูกรักพระเยซูลูกรักพระเจ้าผู้สูงส่งของพวกเราขอบคุณพี่น้องทุกคนที่อยู่ในอาริโซนาแต่ให้กำลังใจและให้เราได้ เข้า เรียนพระคำการสอนและการตักเตือนการช่วยเหลือซึ่งกันและกันให้หลุดออกจาก ชีวิตเดิมๆและมีชีวิตใหม่เกิดใหม่ในพระวิญญาณ บริสุทธิ์ของเราขอบคุณมากค่ะขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะ พระเจ้าของเราดีพระเจ้าของเราแสนดียิ่งพระเจ้าของเรานั้น ช่วยให้เรานั้นหลุดพ้นออกจากสิ่งเดิมๆในชีวิตของเราเกิดใหม่แล้วก็เกิดใหม่ในพระองค์ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณพี่น้องขอบคุณอาจารย์หมอนะคะที่ทำคำสอนดีๆให้พวกเราได้ฟังได้หนุนใจและให้เรากลับ เปลี่ยนกลับใจใหม่เชื่อในคำสอนของพระองค์ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณมากครับที่ฟังคำพยานหรือคำหนุนใจนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องอยากมีชีวิตใหม่พี่น้องอยากได้ชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ชีวิตแห่งชัยชนะชีวิตแห่งพระพรชีวิตที่เต็มไปด้วยการดีและมีสิ่งดีเกิดขึ้นในชีวิตมากมายและนอกจากนั้นพี่น้องอยากมีชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์นะครับพระคัมภีร์บอกในหนังสือโรมบทที่6ข้อ23บอกว่าเพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตายแต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราพี่น้องครับเมื่อ 2,000 กว่าปีมาแล้วพระเยซู ซึ่งเป็นพระเจ้ามาเกิดในร่างมนุษย์และไม่เคยทำบาปเลยและพระองค์ไปที่ไม้กางเขนรับความบาปของท่านและผมและคนทั่วโลกบนร่างกายของพระองค์ รับคำสาปแช่งโรคภัยไข้เจ็บ และสิ่งไม่ดีรวมถึงความยากจนบนร่างกายของพระองค์เพื่อพระองค์จะหยิบยื่นชีวิตนิรันดร์ชีวิตใหม่สุขภาพที่ดีชัยชนะและความร่ำรวยให้แก่พี่น้องอยากจะเชิญพี่น้องมาติดตามพระเยซูมาเป็นลูกของพระเจ้าง่ายมากครับเชื่อว่าท่านเป็นคนบาปและท่านอยากจะกลับใจจากความบาปเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าพระองค์กลับเป็นขึ้นมาจากความตายในวันที่3และยังทรงพระชนอยู่และพระองค์ทำการในโลกนี้ผ่านพระวิญญาณของพระองค์และเมื่อพี่น้องต้อนรับพระเยซูเข้าไปในชีวิตของพี่น้องพระองค์จะเริ่มทำงานและเปลี่ยนชีวิตของพี่น้องให้สูงขึ้นสูงขึ้นและมีชัยชนะ อธิษฐานว่าตามผมนะครับพูดกับพระเจ้านะครับว่าตามผมจากใจของท่านอย่างจริงใจว่าออกมาดังๆเลยนะครับข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ ยกโทษบาปให้ลูกด้วย ขอเชิญพระเยซู เข้ามาในชีวิตของลูก ล้างชีวิตของลูก ด้วยพระโลหิตของพระองค์ พระเยซูเจ้า พระองค์กลับเป็นขึ้นมาจากความตาย ในวันที่3พระองค์ยังทรงพระชนอยู่ ลูกกลับใจ เดินตามพระองค์ ขอพระองค์สอนลูก เจิมลูก ประทานฤทธิเดชให้แก่ลูก ประทานพระคุณ และลูกจะเดินกับพระองค์ รับใช้พระองค์ เติบโตในทางของพระองค์ ไปตลอดชีวิต ในนามพระเยซู เอเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับที่พี่น้องตัดสินใจสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับสวรรค์และนรกมีจริงนะครับและนี่คือทางไปสวรรค์ และตั้งแต่ผมมาเชื่อพระเจ้าชีวิตผมเปลี่ยนไปมากพระเจ้ามีจริงทำการอัศจรรย์ในชีวิตของผมและแก่พี่น้องในคริสตจักรและคนทั่วโลกเลยนะครับขอพระเจ้าแตะต้องชีวิตของพี่น้อง เทสิ่งดีลงมาบนชีวิตของพี่น้องและช่วยพี่น้องได้พบคริสตจักรที่ดี สอนพี่น้องเมื่อพี่น้องอ่านพระคัมภีร์ขอพระวิญญาณนำชีวิตของพี่น้องและใช้ชีวิตของพี่น้องให้เป็นพระพรแก่คนมากมายนะครับขอบพระคุณมากครับที่มาใช้เวลาด้วยและขอเชิญพี่น้องฟังคำสอนมากมายในเว็บไซต์นะครับใน YouTube หรือในอินเทอร์เน็ตนะครับและเชื่อว่าพี่น้องจะเรียนสิ่งต่างๆมากมายขยันเรียนพระวจนะเอาไปปฏิบัตินะครับเติบโตไปในทางของพระเจ้าทอมใจต่อหน้าพระเจ้าและยินดีเรียนรู้เปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับขอบคุณมากครับพระเจ้าอวยพรนะครับแล้วเราพบกันใหม่ครับ